สวัสดีค่ะ มาทำข้าวผัดแตงโมกินกันนะคะ นี่มีแตงโม แล้วก็มีเนื้อยอของฮาลันนะคะ อันนี้อร่อย เอาไปทำยำ ผัดข้าวอะไรก็ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ไข่ แล้วก็หอมหัวใหญ่แตงนะคะ มะเขือเทศ มีอะไรก็ใส่ใส่ลงไปนะคะ มันก็จะเป็นแท่งยาวใหญ่นะคะทุกคน คืออิ่มเลยจ้ะ นี่ข้าวเย็นที่เหลืออยู่นะคะ เดี๋ยวเรากำลังหุงอยู่ อีกอันหนึ่งมันยังไม่สุกนะจ๊ะ แล้วแต่คนชอบบางคนก็ไม่ชอบกิน แต่เราชอบกินกับแตงกวาดอง เวลาหิวข้าวนะคะ หั่นกินกับขนมปังแตงดองก็อร่อยค่ะ อันนี้เราซื้อมาสองแท่งนะคะ ถ้าเราเอาไปทอดมันก็จะออกรสเค็มหน่อย มันคล้ายๆหมูแฮมนะ ใส่งาขาวไปด้วยนะคะ